สื่อของทางการเกาหลีเหนือรายงานว่านายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือได้รับการเสนอชื่อให้เข้ารับตำแหน่งใหม่ในฐานะจอมพลกองทัพซึ่งถือเป็นตำแหน่งสูงสุดทางด้านการทหารของประเทศโดยการเข้ารับตำแหน่งดังกล่าวถือเป็นการสิ้นสุดการถ่ายโอนอำนาจภายหลังการถึงแก่อนิจกรรมของนายคิมจองอิลอดีตผู้นำเกาหลีเหนือเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้ปัจจุบันนายคิมจองอึนซึ่งเชื่อว่ามีอายุเกือบสามสิบปีนอกจากจะเป็นประธานาธิบดีของเกาหลีเหนือแล้วเขายังได้รับเลือกให้เป็นผู้นำพรรคแรงงานแห่งเกาหลีเหนือและนั่งเก้าอี้ประธานหมายเลขหนึ่งของคณะกรรมาธิการป้องกันประเทศคล้ายกับหน้าที่เดิมของบิดาผู้ล่วงลับของเขา ขณะเดียวกันการเข้ารับตำแหน่งผู้นำกองทัพครั้งนี้ยังมีขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกองทัพเกาหลีเหนือเมื่อรัฐบาลได้สั่งปลดนายรียองโฮผู้นำคนสำคัญของกองทัพซึ่งเป็นคนสนิทของอดีตผู้นำเกาหลีเหนือออกจากตำแหน่งรองจอมพลและแต่งตั้งนายทหารคนใหม่ซึ่งไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเข้ารับตำแหน่งดังกล่าวแทน นักวิเคราะห์ระบุว่าความเปลี่ยนแปลงล่าสุดน่าจะเป็นความพยายามของนายคิมจองอึนเพื่อรวบรวมและถ่ายโอนอำนาจจากหน่วยองครักษ์เก่าที่ภักดีต่อนายคิมจองอิลบิดาของเขาให้มาอยู่ในมือของกลุ่มองครักษ์รุ่นใหม่ซึ่งมีอุดมการณ์และแนวทางที่สอดคล้องกับผู้นำคนปัจจุบัน อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์บางคนก็กล่าวว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นชี้ให้เห็นได้ว่านายคิมจองอึนยังคงมีแผนการปกครองเกาหลีเหนือผ่านอำนาจของกองทัพเช่นเดียวกับนโยบายเดิมที่เกิดขึ้นในยุคที่บิดาของเขาปกครองประเทศโดยปัจจุบันเกาหลีเหนือถือเป็นหนึ่งในชาติที่มีกองกำลังที่เข้มแข็งที่สุดของโลกโดยมีกำลังพลทั้งหมดราวหนึ่งล้านสองแสนนายครับ